สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมเอาพระรอด พิมพ์ใหญ่ มาให้ชมครับ พิมพ์นี้ก็เรียกว่าบล็อกช่างหลวงนะครับ มาดูพระรอดดู องค์นี้สวยสมบูรณ์มากในปีกยังบางๆนี่ยังไม่แตกเลยครับ พระรอดพิมพ์ช่างหลวงก็จะ อันนี้เป็นบล็อกหัวขีดครับ หัวขีดตรงนี้ครับหัวจะมีขีดลงมาครับ หัวก็จะเป็นคอเบ็ดนะครับ เดี๋ยวลองขยายมาอีกสักหน่อยหนึ่ง นะครับปากจูเหมือนปากปลากัดนะครับ ดูคางครับ มีรอยครูดนะครับ มีรอยครูด เวลายกออกจากแม่พิมพ์นะครับ ในช่องนี้นี่มีเส้นแตกครับในช่องแขนนะครับตำราเดิมเขาเรียกมาอย่างนั้นครับอันนี้คอเบ็ดครับหูคอเบ็ด นี่พิมพ์ใหญ่ครับก็จะมีเส้นแตกลงมานี่ก็จะเป็นเรียกว่าพิมพ์ใหญ่ อันนี้เส้นน้ำตกครับ ตกมาจากนี่เลยครับ ลงมาครับ เรียกว่าเหมือนขานกจับกิ่งไม้นะครับ นิ้วมือนิ้วโป้งนี่ขาดนะครับ แม่พิมพ์พิมพ์ใหญ่ก็จะออกเป็นแนวลักษณะนี้นะครับ ด้านหลังก็จะมีลายนิ้วมือ ครับมีลายนิ้วมือองค์นี้เป็นพระล้างนะครับ พระรอดนี่ต้องล้างครับ ถ้าไม่ล้างจะไม่เห็น คราบกุเขาจะหนามากครับ เดี๋ยวผมจะเอาองค์ที่ ล้าง ไม่หมดมาให้ชมครับ อันนี้ก็คือล้างแล้วเหมือนกัน แต่ว่า ยังล้างออกไม่หมดนะครับ ถ้าล้าง นี่ครับลักษณะนี้คราบกุเขานะครับ หนาครับองค์นี้ก็ล้างแล้วนะครับแต่ว่าล้างยังออกไม่หมด เอามาให้ทุกท่านชมว่าถ้าเราไม่ล้างจะเป็นยังไงเราจะไม่เห็น เส้นสายนะครับ ไม่เห็นเส้นสายมีอีกองค์หนึ่งเดี๋ยว องค์นี้ก็ เหมือนกันล้างไม่มากครับ องค์นี้เนื้อจะออกขาวหน่อย นะครับอันนี้ล้างไม่มาก เดิมๆนี่จะ เยอะกว่านี้ครับเส้นสายนี่แทบมองไม่เห็นนะครับ ต้องล้างนะครับต้องล้างออกมา ทีนี้มาส่อง องค์นี้กันเลย ลงกล้องกันเลยครับ ครับ จะเป็นลักษณะนี้ตา พระรอดนะครับ ครับออกเป็นเหลี่ยมๆหน่อย พิมพ์นี้ก็จะ หัวขีดตรงนี้ครับขีดลงมานี่ครับ ช่างหลวงหัวขีดอันนี้เป็นบล็อกช่างหลวงนะครับ ดูโพครับชัดจริงๆโพนี่ก็ชัดมาก ใบนี้ก็จะขาลงมาแล้วก็งอขึ้นนะครับ ดูหูก็ตวัดออกไปข้างนี้ครับ ในคางเขาจะครูดรอยครูดรอยยกออกจากแม่พิมพ์นะครับ นะครับ หูเป็นตะขอนะครับ ปากจูครับเหมือนปากประกัด พิมพ์ใหญ่ก็จะมีเส้นแตกเส้นนี้ครับแตกยาวลงมาครับ ในลักษณะนี้ อันนี้ นี่คือตำหนิ ในพิมพ์นะครับบล็อกนี้ครับจะมีเส้นแตกในช่องแขนนะครับ ช่องนี้ครับเม็ดแตกยาวลงมาครับแต่บางองค์ก็อาจจะ ไม่ยาวสุดก็มีครับ เส้นแตกเส้นนี้ครับ นิ้วมือขาดครับนิ้วมือโป้งนิ้วขาด ตรงนี้นะครับตรงนี้จุดนี้ ดูนิ้วมือนะครับ ทีนี้ก็มาดูเส้นน้ำตกครับเส้นน้ำตก ตกยาวลงมานะครับ ยาวมานี่เลยครับ พิมพ์นี้ก็จะแตกแฉกออกมา จริงพระรอดก็มีหลายพิมพ์ครับบางพิมพ์ก็ออกมาตรงๆก็มีครับ นี่รอยครูดในเวลายกออกจากแม่พิมพ์ครับ นี่คราบกูก็ยังเห็นอยู่ครับนี่ครับ กูเขาหนาครับอันนี้ไม่ได้เอาออกครับนี่คราบกูเขา นี่ดูด้านข้างครับรอยครูดรอยยกออกจากแม่พิมพ์ครับ เป็นธรรมชาติครับ นี่ครับดูตามแขนครับ พระองค์เนี่ยบางมากนะครับดูปีกครับปีกเขาบางๆครับ เขายังไม่แตกเลยครับพิมพ์เนี้ยจริงพระเขาแก่งมากครับ ก็จะประมาณนี้ครับ บล็อกช่างหลวงนะครับบล็อกช่างหลวงสวยงาม ด้านหลังก็เป็นลายนิ้วมือนะครับ นี่ครับ ด้านหลังก็จะเป็นลายนิ้วมือแบบนี้ครับ นี่ก็จะเห็น คราบกุอยู่นะครับที่ยังออกไม่หมดนะครับ ถ้าองค์ไม่ล้างแล้วเอาองค์ไม่ล้างมาให้ชม องค์ที่ล้างไม่หมดดีกว่า คราบกุครับให้ดูคราบกุ หนาครับหนาอย่างนี้เลยครับ ถ้าพระไม่ล้างนี่เราจะไม่เห็นข้างในเลยครับ ดูครับ องค์นี้ล้างแล้วนะครับแต่ว่าผมยังล้างออกไม่หมดนะครับ ให้ดู คราบกุเขาครับถ้าเราไม่ล้าง อย่าลืมว่าพระพันกว่าปีครับ อันนี้ล้างแล้วแต่ล้างไม่หมดนะครับ เป็นลักษณะนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับครับฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาพระสวยๆมาให้ลงให้ชมอีกนะครับ ขอบคุณครับ